สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มากินหมูกระทะกันนะคะ
นี่เขาบอกแนะนำเลย
อันนี้หมูอะไร
บาร์บีคิว
หมูบาร์บีคิว วันนี้เรากินหมูกระทะกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะให้เด็กๆไปเล่นทราย
นี่หมูหมาล่า
ไปเล่นดิน ส่วนป๊าป๊ามามาก็จะนั่งกินหมูกระทะกัน อยู่ข้างๆที่ที่ลูกเล่น เป็นกิจกรรมทำที่บ้านนะคะ ตามสไตล์คนที่เลี้ยงลูกอยู่บ้านค่ะ นี่แน่น้ำจิ้มใส่เครื่องด้วย
มีหลายหมูเลยนะ หมูพริกไทยดำก็มี
<laughs> อันนี้หมูอะไรอ่ะ สีสวยๆ
หมูบาร์บีคิว
หมูบาร์บีคิว
อันนี้หมูหมาล่า
อ๋อ
อันนี้หมูหมาล่า
อันนี้หมูหม่าล่า
อันนี้หมูพริกไทยดำ
อันนี้หมูพริกไทยดำ
แล้วก็มีหมูงาด้วยนะ
อันนี้ซื้อมาโลเท่าไหร่นะป๊าป๊า
200ครับ ได้ครบเลยนะ
200 หมูกระทะ at home
นี่
เตาเนี้ยซื้อใน Shopee ตอนลดราคา 300 กว่าบาท ใช้ดีนะ ในส่วนตัวของมามาคิดว่าใช้ดีอ่ะ สะดวกสบาย ร้อนเร็ว
เสือ
เราก็ปล่อยให้ป๊าป๊าย่างหมูไปนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเด็กๆไปเล่นดินกันค่ะ
มาดูทางด้านเด็กๆกันค่ะ ก็กำลังเล่นดินอย่างเพลิดเพลินเลยนะคะ พี่ออสการ์กับน้องออสติน อันนี้ก็จะเป็นดินที่ หม่าม้าใช้ปลูกต้นไม้นะคะ ก็เหลือมาจากคลิปที่แล้วก็ยังเล่นด้วยกันได้ค่ะ เล่นเพลินๆ ป๊าป๊าก็กินหมูกระทะไป เด็กๆก็ เล่นดินไปอย่างสนุกสนานค่ะ
ตัวนี้ชื่อคอปเตอร์นะคะ เลี้ยงไว้ตอนที่ท้องออสการ์ นี่ เป่าก่อน เป่าก่อน มันร้อน รอก่อน ขอมือก่อน เร็วๆ ขอมือก่อน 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 เอามือก่อน เออ
ฝั่งนี้
เออ เก่ง อ่ะ มันต้องโดนตะเกียบแน่เลย อร่อยปะ อร่อยปะ
แวะมาดูทางเด็กๆกันค่ะ โอ้ยังเล่นกันอย่างสนุกเลย ไหนดูซิเล่นอะไรกัน อันนี้ออสการ์เขาจะชอบตักไข่เต่า ก้อนกลมๆก้อนหินที่อยู่ในดินออสการ์เขาจะจินตนาการเป็นไข่เต่านะคะ คีบไข่เต่ามาไว้ตรงนี้ นี่ไข่เต่าของออสการ์ เล่นเข้าไปเล่นเข้าไป ก็เพลินๆดีค่ะสำหรับเด็กๆป๊าป๊าหม่าม้าก็นั่งกินหมูกระทะกันอย่างสบายใจ ไม่มีใครก่อกวนเพราะว่าเด็กๆสนใจแต่กับการเล่นนะคะ ออสตินเล่นอะไรครับอ๋อเล่นรถเหรอ นี่รถออสติน เล่นรถเล่นรถ คนนี้ชอบเล่นรถ คนนี้เขาจะชอบเล่นรถไม่ค่อยชอบเล่นดินเหมือนพี่ก้า อ้าวพี่ก้าคีบรถน้องไปไหนครับ ไหนไปดูต่อนะคะว่าเด็กๆจะเล่นอะไรยังไงต่อ ปล่อยให้เด็กๆเล่นไปเลยค่ะ ไปให้เด็กๆเล่นไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูทางป๊าป๊ากันค่ะ
โอ้อันนี้ใส่ไข่เหรอป๊า
ครับ
ว้าว
สาม
เตอร์มากินน้ำตรงนี้ทุกวันเลย จริง ปวดหลังชิบหาย
เราก็ปล่อยให้เด็กๆเล่นไปนะคะ ส่วนทางผู้ใหญ่ก็กินกันไปนะคะ คลิปวันนี้ไปก่อนนะ ไว้เจอกันคลิปใหม่ค่ะ